วันนี้นะเก๋ก็หิวมากเลยทุกคนเมื่อกี้ไปที่ร้านทำผมเนาะก็ตอนแรกก็กะว่าไปแป๊บเดียวมิ้นไม่คิดว่าจะนานขนาดนี้นะโอ้โหกินเวลาไปนานมากอ่ะขอแกะซองใหม่เลยไม่ไหวแล้วตอนนี้หิวหิวที่สุดนะคะจริงๆแล้วเก๋อะพกโปรตีนบาร์ไปกินนะแต่มันอะไม่พอเพราะว่าคือเก๋อะคิดว่าแบบแป๊บเดียวไงก็เลยพกโปรตีนบาร์ไปสองแท่งนะคะแต่ก็กินหมดนะทดแทนได้เหมือนกันนะคะอ่ะเราก็จะใส่ตัวโปรตีนกาแฟไปสองช้อนเพื่อให้เราได้โปรตีนมาเพิ่มสิบห้ากรัมนะคะเสร็จแล้วโอ้โหเกือบไปแล้วอ่ะ <laughs> เสร็จแล้วนะคะก็จะเติมตัวนี้ค่ะตัวโปรไบโอติกนะคะโปรไบโอติกนี่คือดีมากนะคะจะเป็นจุลินทรีย์ดีนะคะที่จะไปช่วยไล่จุลินทรีย์ไม่ดีในร่างกายนะคะก็เติมจุลินทรีย์หรือโปรไบโอติกไปหนึ่งช้อนนะอ่ะ ตัวนี้นะคะเสร็จแล้วแค่นี้เองเมื่อกี้ เสียดายจริงๆเลยน่าจะเอาตัว shake ไปด้วยนะคะอ่ะเสร็จแล้วเราก็จะปิดฝานะคะแล้วก็เตรียมเขย่าแค่นี้เก๋ก็จะได้แล้วนะคะก็คือสารอาหารที่เก๋บอกเลยนะว่าเก๋ใช้ตัวนี้นะคะในการดูแลตัวเองมาเป็นเวลาแปดปีแล้วนะคะแปดปีแล้วแล้วก็ได้หุ่นที่ดีกลับมานะคะ ใครที่สนใจนะคะอยากจะมากินโปรตีน shake กับเก๋นะหรือจะเป็นโปรตีนกาแฟก็ได้นะคะก็สามารถพิมพ์มาได้นะคะว่าสนใจฟิตหุ่นนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงเก๋จะทักกลับไปนะคะประเมินสุขภาพให้ฟรีเลยนะคะ